นอนก็ต้องนอนพร้อมกัน ตื่นก็ต้องตื่นพร้อมกัน สนอมหนอเนียง เนียงยิน เนียงยินจิน เนียงมีผู้ กรอให้น้องมีผู้ ทำอะไรก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ แฝดคนละฝาค่ะ มีผู้ มีผู้ มีผู้หันมาหน่อย มีผู้ ยินยิน ตื่นมาหัวฟูเลยบ่ลูก บรอเลย กำรอขันแม่ กำรอขันอะแม่ เคยเจอไหมคะ ซื้อหนึ่งตัวแถมหนึ่งตัวค่ะ เคยเจอไหมคะซื้อหมาแบบนี้นะคะ งานเข้าสิครับท่านผู้ชม อาแม่สระกราวจองเซยเตอ ติงแกะมุยแถมแกะมุยตีดเธอจะนา เธออย่างจะนา เราแต่งเจมตองปีดตะน้อยยืง สนะโอ้ยสนะ เคยเห็นบ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อหมาตัวหนึ่งแถมหมาตัวหนึ่ง เฮ็ดจังใดล่ะ คนหักหมาเนาะ คนรักหมาค่ะ หมาสี่ขานะฮะตอนนี้ก็ ไม่มีใครคบค่ะ แม่โซกราวชาแนลไม่มีใครคบค่ะ มีแต่หมาคบเป็นเพื่อนค่ะ สนาโอยสนาโอยกระตาเอง มีผู้ทำไรคะ มีผู้หวัดดีค่ะ โอ้ยน้อง น้องทำไรคะ แม่หนูกินขาตัวเองค่ะ แม่จ๋ายินทำไรคะลูก ซื้อตัวเล็กค่ะพี่น้องค่ะ แถมตัวใหญ่มาหนึ่งตัวค่ะ ทำยังไงเนาะ สงสารเขาเขาแถมมาก็ต้องเอา เคยไปให้ญาติเลี้ยงครั้งหนึ่ง แยกกันวันเดียว อีกตัวหนึ่งซึม ซึมแบบ ซึมเลย ข้าวปลาไม่กิน สุดท้ายก็ต้องไปรับกลับมาคืน ก็ เลี้ยงกันจนไปโน่นนะ ตายจากกันไปข้างหนึ่งอะ เดี๋ยวมี โอกาสจะ นำภาพเก่าๆที่ตอนรับเขามาเลี้ยงนะคะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง แบบเขา เป็นหมาเซาะกราวมากเลยเซาะกราวแปลว่าบ้านนอกนะคะท่านผู้ชม ซื้อมาจากเน็ตทางจังหวัดศรีสะเกษนะคะ มันซื้อมา ว่าแม่นสิได้ขับรถจากสุรินทร์นี่ล่ะไป บ้านอาแมะเซาะกราวก็อยู่สุรินทร์นะคะ จะต้องไปรับเขาที่ศรีสะเกษทีนี้เขาก็ติดต่อมาบอกว่า เจอกันที่ตลาดช่องจอมไหม เขากำลังจะพาครอบครัวมาเที่ยวที่นั่น เราก็ขับรถจากตัวเมืองสุรินทร์ไปรับที่ตลาดช่องจอมอะค่ะ ปรากฏว่า ตอนแรกไม่รู้ว่าเขาจะแถมให้ตัวหนึ่ง พอไปถึง เขาก็อุ้มหมามาสองตัว ไอเราก็ตกใจ การซื้อขายแบบเซาะกราวค่ะ แบบบ้านนอกอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย แบบอุ้มมาให้กันน่ะ บ่มีกระตาบ่มีหยังสิใส่ให้หมาน้อยจังซี่นะคะ ที่ว่าเขาซื้อขายตามเน็ตอีหลีเขาก็ สิเป็นแนวเป็นทางกันว่าใส่ตะกร้าให้กันเนาะ อันนี้ก็ พี่คะ อ๋ออันไหนคะ หมาของพี่ พี่หนูฝากเลี้ยงตัวหนึ่งได้ไหมคะ เพราะว่าเขาเป็นบัดดี้กันจากฟาร์มค่ะ โอ้อาแมะโซกราวตกใจสุดๆ อาจ้าจ้าจ้าว่ะ ก็อุ้มเขาขึ้นรถมา ขับรถมา จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ เป็นเวลา7 ปีค่ะ ตอนนั้นรับเขามาก็ เขาก็อายุประมาณ2 เดือน 2 เดือนกว่าๆ หน้าตาตลกมาก มาตัดขนตัดอะไรให้เขาใหม่ อาบน้ำใหม่ แต่งตัวใหม่เป็นหมาในเมือง จากที่เป็นหมาเสาะกราว ก็อยู่กันมา เห่าเก่งค่ะ ตัวเล็กมีภู มีภูเนี่ย ได้ยินหมาข้างบ้านเห่า ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันเห่าใหญ่เลย หมีพู หมีพู จินทำอะไรก็ทำเหมือนกัน เออแม่แม่แล้วเขาก็จะวิ่งมาบอกว่าแม่แม่ หมาบ้านโน้นออกมาอีกแล้วประมาณนี้ค่ะ พี่น้อง สิละค่ะ ฮักเขาก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดีค่ะ ให้เขาสะอาด ให้เขามีความสุขเที่ยว พาเขาไป รีแลกซ์ตามสวน หญ้า อันนี้สะท้อนแสงนิดนึงด้วยค่ะ ขอโทษด้วยค่ะพี่น้อง ให้กำลังใจอาแมะเซาะกราว Channel ด้วยค่ะ หัดทำคลิปใหม่ ติชมได้ค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไป บ่พลาดในคลิปต่อๆไป โอกาสต่อไปแน่เด้อค่ะ ให้กำลังใจกันเด้อค่ะ มือใหม่ มือใหม่ อ่ะ จิน